ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินผลการพัฒนางานตามข้อตกลง พี เอ สำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ โรงเรียนกำแพง ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้วยความยินดียิ่ง ข้อตกลงในการพัฒนางาน พี เอ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยนายปรัชญากร อินทร์วัน ตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนกำแพง ส่วนที่หนึ่ง ข้อตกลงในการพัฒนางาน ตามมาตรฐานตำแหน่ง ภาระงานเป็นไปตามที่กคศกำหนด ได้แก่ หนึ่ง ชั่วโมงสอนตามตารางสอน ยี่สิบ ชั่วโมงต่อสัปดาห์ สอง งานส่งเสริมสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ แปด ชั่วโมงต่อสัปดาห์ สาม งานพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาของสถานศึกษา ห้า ชั่วโมงต่อสัปดาห์ สี่ งานตอบสนองนโยบายและจุดเน้น สาม ชั่วโมงต่อสัปดาห์ รวมทั้งสิ้น สามสิบหก ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ด้านที่หนึ่ง ด้านการจัดการเรียนรู้ หนึ่งจุดหนึ่ง สร้างหรือพัฒนาหลักสูตร ข้าพเจ้าพัฒนารายวิชาและหน่วยการเรียนรู้ให้สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา ผู้เรียน และท้องถิ่น และสามารถแก้ไขปัญหาในการจัดการเรียนรู้ได้ หนึ่งจุดสอง ออกแบบการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้าออกแบบการจัดการเรียนรู้โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้ทักษะ คุณลักษณะประจำวิชา คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และสมรรถนะที่สำคัญตามหลักสูตร หนึ่งจุดสาม จัดกิจกรรมการเรียนรู้ ข้าพเจ้าอำนวยความสะดวกในการเรียนรู้และส่งเสริมผู้เรียน ได้พัฒนาเต็มตามศักยภาพ มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่สามารถแก้ไขปัญหาในการจัดการเรียนรู้ สนับสนุนการสร้างแรงบันดาลใจให้แก่ผู้เรียน ได้แก่การจัดกิจกรรมการเรียนตามแนวทาง Active Learning อย่างหลากหลาย โดยเน้นการมีส่วนร่วมของผู้เรียนตามแผนการจัดการเรียนรู้ที่สร้างขึ้น หนึ่งจุดสี่ สร้างหรือพัฒนาสื่อนวัตกรรมเทคโนโลยีและแหล่งเรียนรู้ ข้าพเจ้ามีการสร้างหรือพัฒนาสื่อนวัตกรรมเทคโนโลยีและแหล่งเรียนรู้ สอดคล้องกับกิจกรรมการเรียนรู้ สามารถแก้ไขปัญหาในการเรียนรู้ของผู้เรียน หนึ่งจุดห้า วัดและประเมินผล ข้าพเจ้ามีการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ด้วยวิธีการที่หลากหลายเหมาะสม และสอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ หนึ่งจุดหก ศึกษาวิเคราะห์และสังเคราะห์เพื่อแก้ปัญหาหรือพัฒนาการเรียนรู้ ข้าพเจ้ามีการศึกษาวิเคราะห์และสังเคราะห์เพื่อแก้ปัญหาหรือพัฒนาการเรียนรู้ที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน และนำผลการศึกษาวิเคราะห์ สังเคราะห์มาใช้แก้ไขปัญหาได้ หนึ่งจุดเจ็ด จัดบรรยากาศที่ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน ข้าพเจ้ามีการจัดบรรยากาศที่เหมาะสมสอดคล้องกับความแตกต่างของผู้เรียน ข้าพเจ้ากระตุ้นผู้เรียนด้วยคำถาม สร้างบรรยากาศการเรียนรู้ให้ผู้เรียนเกิดความสบายใจ เพื่อแก้ไขปัญหาการเรียนรู้ของผู้เรียน หนึ่งจุดแปด อบรมและพัฒนาคุณลักษณะที่ดีของผู้เรียน ข้าพเจ้ามีการอบรมบ่มนิสัยให้ผู้เรียน มีคุณธรรมจริยธรรม คุณลักษณะอันพึงประสงค์และค่านิยมความเป็นไทยที่ดีงาม โดยคำนึงถึงความแตกต่างของผู้เรียน สอง ด้านการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ สองจุดหนึ่ง จัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนและรายวิชา ข้าพเจ้ามีการจัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนและรายวิชา โดยมีการนำข้อมูลที่เป็นปัจจุบัน เพื่อใช้ในการส่งเสริมสนับสนุนการเรียนรู้ แก้ไขปัญหาและพัฒนาคุณภาพของผู้เรียน สองจุดสอง ดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ข้าพเจ้ามีการใช้ข้อมูลสารสนเทศเกี่ยวกับผู้เรียนรายบุคคล และประสานความร่วมมือกับผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง เพื่อพัฒนาและแก้ไขปัญหาผู้เรียน การดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน สองจุดสาม ปฏิบัติงานวิชาการและงานอื่นๆของสถานศึกษา ข้าพเจ้าร่วมงานทางวิชาการและงานอื่นๆของสถานศึกษา เพื่อยกระดับคุณภาพการจัดการศึกษาของสถานศึกษา การปฏิบัติงานวิชาการและงานอื่นๆของสถานศึกษา เพื่อให้พัฒนาอย่างเต็มตามความสามารถของผู้เรียนและของสถานศึกษาอย่างมีคุณภาพ ด้านที่สาม การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ สามจุดหนึ่ง การพัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ข้าพเจ้าร่วมอบรมประชุมสัมมนาในส่วนที่เกี่ยวข้องกับภาระหน้าที่และความรับผิดชอบ และรายงานผลการประชุมอบรมสัมมนาอย่างเป็นระบบ สามจุดสอง การมีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพเพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้ พี แอล ซี กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ ข้าพเจ้าเข้าร่วมกิจกรรมนิเทศการสอนในบทบาทของผู้รับการนิเทศและผู้นิเทศร่วมกัน กิจกรรม พี แอล ซี เพื่อแก้ปัญหาร่วมกันในการจัดการเรียนการสอน สะท้อนงานวิจัยในชั้นเรียนอย่างหลากหลาย สามจุดสาม การนำความรู้ความสามารถทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพมาใช้ในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้าพัฒนาคุณภาพผู้เรียนและพัฒนานวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ที่หลากหลาย จัดทำนวัตกรรมการเรียนรู้ที่ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน ส่วนที่สอง ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียน ประเด็นท้าทายในการพัฒนาผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียนของผู้จัดทำข้อตกลง ซึ่งปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ ต้องแสดงให้เห็นถึงระดับการปฏิบัติที่คาดหวังของวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษคือริเริ่มพัฒนา ประเด็นท้าทายเรื่องการพัฒนาคลังความรู้การงานอาชีพออนไลน์โดยใช้งานวิจัยและ พี แอล ซี เป็นฐานในการจัดการเรียนรู้ สภาพปัญหาของผู้เรียนและการจัดการเรียนรู้จากการวิจัยในชั้นเรียนและกิจกรรม พี แอล ซี พบปัญหานักเรียนในรายวิชาการงานอาชีพขาดแรงกระตุ้นในการเรียนรู้และขาดแหล่งเรียนรู้ที่เข้าถึงง่าย ทำให้ควรที่จะสร้างคลังแหล่งเรียนรู้ที่สามารถเก็บแหล่งเรียนรู้เก็บความรู้และสื่อการเรียนการสอนที่เข้าถึงง่าย วิธีการดำเนินงานให้บรรลุผล ข้าพเจ้าทำการวิเคราะห์หลักสูตรและความต้องการของผู้เรียน ปัญหาการเรียนในกิจกรรม พี แอล ซี และงานวิจัยในชั้นเรียน นำมาออกแบบสื่อนวัตกรรม คลังความรู้ครูปรัชญากรในช่อง YouTube ครูปรัชญากร ผลลัพธ์การพัฒนาที่คาดหวัง นักเรียนร้อยละ แปดสิบ รายวิชาการงานอาชีพ มีความพึงพอใจในคลังความรู้ออนไลน์ และมีความเข้าใจในเนื้อหาเพิ่มมากขึ้น มีผลการเรียนรายวิชาการงานอาชีพที่มีภาพรวมสูงขึ้นกว่าปีการศึกษาที่ผ่านมา ข้าพเจ้าขอขอบคุณท่านคณะกรรมการเป็นอย่างสูง สวัสดีครับ